สี่โมงแล้วครับวันนี้สี่โมงแล้วนะครับ พอดีเห็นลุงดินดำเรางงกเงินเงินอยู่ในสวน เดี๋ยวสิไปถามเรามึงว่าเราเฮ็ดอีหยังอยู่นะครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับ สวัสดีครับ
เฮ็ดอีหยังอยู่เฮ็ดอีหยังอยู่
แฟนเพจ ช่องลุงดินดำท่าทำผ้าทำกินสุปูสุคนครับ อ๋อมื้อนี้พอดีมันครบกำหนดมือว่าสิต้องขึ้นน้ำหมักชีวภาพ
อืม
ให้ ให้กับพืชในสวนของลุงดินดำ
โอ
นะครับนี่แหละ
้
คือคำว่าลุงดินดำผ้าทำกินนี่คือต้องทำกินแบบปลอดภัยเลยครับ
อืม
อ่าแบบปลอดภัยนะก็คือเฮาบ่ใส่สารเคมีเลย อ่าทีนี้ก็วิธีการใส่น้ำหมักชีวภาพเฮาก็มีการพัฒนา
อืม
อ่ามีการพัฒนาขึ้นมาในระบบวิธีการใส่คือเฮาบ่ต้องไปพ่ายเป้พ่ายทั้งยางขีดให้มันเมื่อย
อ
นะมีการพัฒนาการขึ้นมาหน่อยหนึง
ื ม อืมอืมอืม
นะครับ ทีนี้กระบวนการวิธีการก็คือ มีจังซี่นะครับอ่ามีจังซี่ อันนี้คือน้ำหมักชีวภาพที่ลุงดินดำตักมาแล้วนี่กำลังเตรียม
โอ้ อืม
อ่ากำลังเตรียมมาสิเฮ็ดกับพอดีมาเจอกันพอดีนะครับนี่คือน้ำหมักชีวภาพ
อืม น้ำหมักนี่ก็หมักเอง
น้ำหมักนี่หมักเองนะครับหมักืมาได้สองปีแล้วตัวนี้
อ ม
เป็นน้ำหมักชีวภาพที่หมักจากลกหมู
อืม โอ
ครั้บ
หมักจาก
อ่าเป็นหมักที่หมักจากลกหมู ตัวนี้ที่นี่ก็นี่เป็น เป็นน้ำมูลาดหรือว่าน้ำหรือว่ากากน้ำตาลนั่นแหละที่เพิ่นเอิ้นกากน้ำตาลหรือว่าน้ำมูลาด
อืม
เดี๋ยวส่วนผสมลุงดินดำกับเสียให้เมือง
อืมอืม
อ่าน้ำหมัก ชีวภาพนี่พอดีลุงดินดำมีหลายเฮ็ดหลายก็เลย อาจจะใส่สิ้นเปลืองแน่น้อยหนึ่งแต่ถ้าพี่น้องยังบ่ทันมีหลายหรือซื้อเพิ่นมาหรือขอกันมาได้อีหยังก็สร้าง
อืม
กะถังตัวนี้สองร้อยลิตรเนี่ยก็สิใส่ปริมาณแค่บ่เกินหนึ่งลิตร ประมาณนั้น
อืมประมาณนั้น
นะครับแต่ว่านี่ลุงดินดำมีหลายก็สิใส่หลาย
บ่ได้มีผลเสียอีหยัง
บ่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 ได้มีผลเสียแต่เลย
อ๋อ
นี่ก็คือลุงดินดำสิใส่หลายจักหน่อยหนึงก็คือสิอยู่ปริมาณจัก
หาลิตรได้บ่
ห้าลิตรนะครับอ่า
ประมาณหาลิตรเนาะ อืม
ก็เสียวน้ำหมักชีวภาพนี่เทลงถัง ครับนี่แหละถังสองร้อยลิตร
อืม
เทลงถัง
อืม อืม
บัดที่นี่ก็สิผสมกากน้ำตาลเข้าไปน้ำเด้
หอมห่วยๆเลย
หอมห่วยๆเลยครับ
อืม
เนี่ยผสมกากน้ำลงไปน้ำประมาณจักลิตรหนึ่งนะครับใส่น้ำตาลประมาณจักลิตรหนึ่งนี่แหละนี่แล้วก็ผสมน้ำจักหน่อยหนึงให้มันเทง่ายๆเพราะสั่นมันสิเทบ่ออกมันเหนียวอ่า
อืม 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 มันเหนียว โอ้
ต้องละลายใส่น้ำสักก่อน
อืม
ละลายใส่น้ำสักก่อน
เอ่อต้องยำแรงแม่นบ่ให้น้ำเนี่ย
แมนให้น้ำหมักชีวภาพนี่คือต้องให้ยามมื้อแลง
อ๋อ
เพราะว่าน้ำหมักชีวภาพนี่กระบวนการของมันก็คือเป็นกระบวนการที่เฮาเลี้ยงจุลินทรีย์ไว้ใส่งาน
อืม อืม
อ่าที่จริงจุลินทรีย์นี่มันก็จะมีอยู่แล้วล่ะโดยธรรมชาติของมันถ้าหากว่าเฮาบ่ใส่สารเคมีลงไปทำลายมันนี่มันก็สิมีอยู่แล้วแต่ว่าปริมาณมันก็อาจจะบ่เพียงพอก็ได้ถ้าหากว่าสวนเฮามันมีเศษวัสวัสดุหลายๆเศษวัชพืชหลายๆจังซี่ เขาก็ต้องการเติมลงไปเรื่อยๆ
อืม
แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับพวกธาตุอาหารที่มันมากับรกหมูที่เฮาหมักนี่มันก็จะสามารถเข้าทางใบน้ำกระไดเข้าทางรากน้ำกระได
อื
ที่เป็นอาหารพืชโดยตรง
มอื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 ม
นะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่ง
อืม
ทีนี้กากน้ำตาลที่เฮาผสมเข้าไปนี่ก็คือมันจะมีความหวานที่สามารถดึง
อืม
จุลินทรีย์ในอากาศเนี่ยลงมาล่อลงมามาอยู่ในพื้นที่ของเฮา
อืม
อ่ามาซอยมาซอยย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ ต่างๆที่มันมีอยู่ในสวนเฮาแล้ว
อืม
นี่คือเป็นที่
อืมอืม
เอาบัดที่นี่คือเทคนิคหรือว่า การพัฒนาการของลุงดินดำนี่ก็คือพัฒนาขึ้นให้มันเบาแรงเฮา
อ
ก็คือืใส่ปั๊มดึงน้ำขึ้นมาตอนนี้ก็คือดึงน้ำขึ้นมาจากสาใหญ่พุ่นทางพุ่น
ม อืมถ้าผลคือสระใหญ่
ขึ้นมาเป็นส่วนผสม อ่าก็เลยใส่ระบบดึงขึ้นมาแล้วก็สิปล่อยเขาในถังไอ้เมือง
อืม อืม
อ่าไหลขึ้นมาแล้วก็สิปล่อยใส่ในถังมาผสมกันอยู่ในนี้ อ่า
มันก็สิง่ายกว่าเฮาพายถังฉีดเนาะ
แม่นมันก็สิง่ายกว่าเฮาพายถังฉีดเพราะว่า
อืม
สะดวกเพราะว่าเฮาปล่อยไปนี่หัวสปริงเกอร์เป็นร้อยๆหัวพุ่นเด้นี่ปล่อยไป
อ๋อ
เป็นร้อยๆหัวเลยเพราะว่า
คือ คือที่บอกว่าเป็นร้อยๆหัวนี่บ่แม่นว่าเฮ็ดมื้อนี้มื้อวาน
บ่แม่นเฮ็ดมาหลายมื้อแล้วหลายปีแล้วเออ
เฮ็ดมาหลายปีแล้ว <laughs> มันก็เลยเป็นร้อยๆหัว
แม่นกะ
โอ้
กะถามว่าเป็นการลงทุนบ่ก็ลงอยู่แต่เฮาก็บ่ได้ลงทุนครั้งเดียว
เฮาลงไปเรื่อยๆ
ลงไปเรื่อยๆมีเงินได้มาเทียละสี่ซ่าห้าร้อยเทียละห้าบาทสิบบาทเนี่ยก็แล้วแต่เก็บสะสมมาเฮาก็ต่อขยายไปเรื่อยจนจนทั่วสวนแล้วครับตอนนี้ก็คือทั่วสวนแล้ว
เออ จนซุมื้อนี้คือทั่วเลย
ทั่วสวนเลยครับ
กันมาเปิดปั๊มปล่อยว่าวก็แม่นว่าไปทั่วเลย
ปล่อยว่าไปกับแมนเลยหดสวนได้ทั่วเลยสวนอ่าพื้นที่ก็อยู่ประมาณหกเจ็ดไร่
อ๋อ อ๋อ อืม
อืมหดใส่เวลาหดสามสิบนาทีก็จบ
อืม
นะคือเข้าใส่ระบบ อ่าสปริงเกอร์เนาะ
อืม
นี่แหละ ทีนี้ก็ เหตุผลที่เฮาต้องมาขึ้นยามมื้อแลง ก็เพราะว่าจุลินทรีย์เขาเป็นสิ่งที่มีชีวิต
อืม
เนาะครับอ่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตพอเฮาขึ้นไปยามมื้อแลงเพื่อไปกับน้ำเขาก็จะมีพื้นดินของเฮาก็สิมีความชื้นเขาก็จะลงไปซุกไปซ่อนอยู่น้ำเศษไม้ใบหญ้าหรือว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่เอาไปเทใส่ไว้เขาก็จะไปซ่อนไปอาศัยอยู่ในหัน
อืม
กลัวจะมุมขึ้นเขาสามารถ
อืม
หาที่อยู่ได้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ่าเมื่ออื่นแดดออกมาเขาก็บ่ได้สนใจแล้วเขาก็ทำงานทำหน้าที่ของเขาอย่างเดียวเอ่อทำหน้าที่ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์อย่างต่างที่มันมีอยู่ในพื้นที่ของเขานี่ก็สิกลายเป็นอาหารของพืช
อืม อืม อืม
นะครับอ่ากลายเป็นอาหารของพืชนี่คือ อ่าการวิวัฒนาการ
อืม
ใส่จุลินทรีย์เป็นแรงงานผลิตอาหารในเฮา
อื
นะครับเนี่ย
ม
นี่แหละคือส่วนหนึ่งที่ที่เป็นห่วงพี่น้องอยู่ก็คือ คาดว่าหลายคนที่เฮ็ดบ่ได้นี่คือยังบ่มีความเข้าใจ
อืม
อ่าคิดว่าเฮาซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่นี่ อ่า พืชมันงามเร็วก็จริงแต่ว่ามันไปฆ่าแรงงานธรรมชาติของเฮา ลุงดินดำนี่จะบ่ไปฆ่าเด้คือเลี้ยงแรงงานพวกนี้
อืม
อ่าแรงงานพวกนี้นี่เขาสิซอยเฮ็ดงานให้เฮาโดยที่เฮาบ่ต้องไปเสียค่าจ้างอีหยังเลย ก็สิมีบ้างก็ซื้อกากน้ำตาลห้าบาทสิบบาทอ่ามาผสมลงให้เขากินนี่แหละเป็นอาหารของเขา
อืม อื ม
แต่จริงๆแล้วอาหารของเขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของเขานี่มันมีมากมายมหาศาลอยู่แล้วเขาก็สิไปซอยกันเป็นแรงงานที่บ่ต้องจ่ายค่าแรงเช่นบ่ว่าจะเป็นไส้เดือนสัตว์เล็กสัตว์น้อยไล่แข็งขาวไล่แดงอ่าพร้อมกับจุลินทรีย์
อืม อืม
ผู้ใดมีหน้าที่กินตัวอย่างเขาก็กินของเขาไป
อ
ถ่ายืมูลออกมาเป็นอาหารของพืช
ม อืม
นี่แหละมันจะเกื้อกูลกันสิ
คือ
นี่คือคำว่าเกษตรอินทรีย์
น้ำหมัก น้ำหมักบ่แม่นปุ๋ยแต่ไป
บ่แม่น ก็เป็นส่วนหนึ่งคือเป็นปุ๋ยแต่บ่ได้เป็นปุ๋ยวิเศษ
อ๋อ
อ่าเป็นการเลี้ยงจุลินทรีย์ใส่ไว้ใส่งานเท่านั้นเอง
อ๋อคือปล่อยลงไปไปซอยสร้างปุ๋ย
อ่านี่คือ แม่นไปสั่งอาหารให้พืช
อ๋อ อืม
อ่าตอนนี้เฮา เฮา ผสมเสร็จแล้วในถังนี่อ่าเต็มแล้วในถังนี่ก็เพราะว่าเพราะว่าปั๊มของลุงดินดำเนี่ยมันจะแบ่งออกในพื้นที่หกเจ็ดไร่นี่แบ่งออกเป็นสามโซน
อืม อืม
อ่าอันนี้คือท่อ ที่สิดูดน้ำออกจากถังนี่ เข้าไปผสมในปั๊ม นะครับมันก็จะดูดมา
อืม
อ่านี่คือตัวปั๊มเนาะ
อืม
มาเมืองไกลๆเมืองพี่น้องสิเห็นตัวอย่างนำ อ่าเป็นตัวปั๊ม
อืม
บัดที่นี่ท่อดูดของปั๊มนี่คือท่อนี่ดูดน้ำมาจากหนองพุ่น
อืม
มาเพื่อเผากับมาเหตุสามทางนี่ออกจากถังมานี่อ้าวลองลองนำมาเมืองนี่ออกจากถังมามานี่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 
อืม อืม ปึ๊บ
ปึ๊บมานี่มาผ่านว่าวตัวนี้
ไปเข้าหัน หันว่าว
อ่ากลับไปเข้าในปั๊ม
อืม
ปั๊มนี่เป็นท่อสองนิ้วดูดน้ำขึ้นมาสองนิ้วมาผสมกับน้ำจุลินทรีย์ที่เอาผสมไว้แบบเข้มข้นนี่เข้าไปเจือจาง
อืม
ในน้ำที่ดูดขึ้นมานี่ อ่าเข้าไปเจือจางในน้ำที่ดูดขึ้นมานี่ บาดที่นี่มันก็สิได้ปริมาณที่เจือจางลงก็สามารถพ่นไปให้ได้ทั่วในพื้นที่ของหกเจ็ดไร่นั่นแหละ
อืมคือบ่แม่นว่าดูดตัวนี้พ่นไปเลยบ่แม่น
อ่าเอาเด้อ โมเมนโมเมนเอาไปผสมน้ำอีกทีนึง
อ๋อ อันนี้ก็ดูดไป
ดูดไป
อันน้ำสระก็ดูดขึ้นมา
ดูดขึ้นมา
มาผสมกัน
มาผสมกันอยู่ในปั๊ม แล้วก็ปล่อยออกไป
อ๋อ โอ
นี่คือ้วิธีการของลุงดินดำ
อื
นะครับอ่าเดี๋ยวที่ขึ้นในเมืองแล้วมันก็สิไปตอนนี้คือปล่อยไปโซนนี้ก่อน
ม
อ่า อ่าไปแล้วเด้อ
อืม
อ่าทวนทวนไปแล้ว
อืมนั่นก็ติดไปน้ำทอ
แมน
อืม
ไปน้ำทอทั้งที่นี่มันสิออกมาทางนี้
อืม
ออกมานี้ไปน้ำพอนั่นไปหัน
อืม นี่ครับคือวิธีการให้ ให้ปุ๋ยจุลินทรีย์
ไอ้ปุ๋ยจุลินทรีย์กับพืช
อืม
นี่ละพืชที่ ที่มันได้กินน้ำหมักชีวภาพได้กินจุลินทรีย์นี่อันนี้ก็ผักกระแยงได้นี่
อืม
กินหมดปี
อืม
อ่า ไอ้ทั้งพ้นก็เป็นไม้ผลไม้ป่าปลูกปะปนกันไป สมกับสวนคำว่าสวนสปานั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นไม้ผลเป็นลิ้นจี้นี่ออกดอกได้นี่
อืม อืม
อืมออกดอกขนาดว่าบังคับว่าให้ออกเขาก็ยังอยากออกอยู่
อืม
ยอดกระโปรงงามเพราะว่าเขาได้รับ อาหารที่พ่อคาดบานะ
อืม
อ่านี่แหละคือกระบวนการ ไผ่จุลินทรีย์เนาะนี่บักนาวนี่ก็กำลังแตกยอดผุขึ้นมา
อืม อืม อืม
นี่แหละ กะพี่น้องก็เมืองเอานี่กะลินจี้นี่ก็เมืองว่าช่อดอกเห็นบ่นี่
อืม
นี่ช่อดอกแตกผุออกมานี่ นี่ จักมันสิติดหน่วยบ่ติดหน่วยก็บ่ฮู้ดอกเพราะว่าต้นยังน้อยอยู่
อืม
อืมอันนี้ใกล้ๆกันนี่ก็บ่แม่นหยังแนวกินคือกันนี่ผักหวานเนี่ยนี่ เนี่ยผักหวานนี่กำลังสิแตกยอดแตกโป่งออกเห็นบ่ตุปูติปีขึ้นมานี่ผักหวานป่านี่
อืม อืม
อืมนี่แหละครับ
มีคุยาง
มีคู่ยาง
อืม
ปลูกปนกันไปอย่าจะไปคิดว่าต้นนี่ปลูกกันนั่นต้นนั่นปลูกกันนี่ไปย่างเขาในป่าดงดิบมึงแนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากเออนั่นแหละลุงดินดำก็เลียนแบบมันอย่างสั่นแค่นั้น คำว่าลุงดินดำพาทำกินนี่ก็สิพาพี่พาน้องสิล่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบง่ายๆบ่ต้องไป บ่ต้องไปคิดอีหยังให้มันนี่แต่ว่าถามว่าเห็นระบบอยู่ที่โอ้มันต้องลงทุนแมนมันต้องมีการลงทุนบ้างแต่ว่าเฮาบ่ได้ลงทีเดียว
อืม อืม
นะครับเฮาลงไปเรื่อย
คือแต่กี้ลุงในดำกับไพ่ถังฉีดคือกัน
ๆแม่นกับพายฉีดก็นั่นแหละ
ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อย
เออคิดเฮาเฮ็ดไปมันเมื่อยมันสิมันสิคิดออกตัว อืมมันมันบ่บ่หนีไกลจากหลักธรรมะของพุทธเจ้าดอกพระพุทธเจ้าเนี่ยเพิ่นสอนไว้ว่า ถ้าผู้ใดไม่เห็นทุกข์ผู้นั้นจะไม่เห็นธรรมเพิ่นว่า
ๆอืม
ถ้าผู้ใดไม่เห็นธรรมจะไม่เห็นพระพุทธเจ้า อืมแม้แต่จะเกาะชายผ้าเหลืองอยู่ก็ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้านี่แหละเห็นธรรมนี่ก็คือหมายถึงธรรมชาตินั่นแหละอืมเขาเห็นธรรมชาติแล้วเมื่อยมันเป็นอย่างจังเมื่อยอ๋อเฮ็ดงานอย่างที่เอามันมีวิธีอื่นอีกบ่เขาก็ต้องคิด
อืม อืม
อ่า แก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆจนในที่สุดตอนนี้ สิบอกว่าสบายบ่ก็สบายเด้ครับพี่น้องสิเชื่อก็เชื่อบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังอืมแต่ลุงเงินดำรับประกันได้ว่าอยู่อย่างสบายซุมื้อนี่เนี่ยที่แล้วหดผักหดมีก็บ่ได้ลากสายลากหยังเด้มันก็โหดของมันเองผุดไปทั่วหัวทั่วสวน
อืม อืม
อ่ะคาดว่าได้ได้ปริมาณพอแล้วทั้งนี้ อืม บัดที่นี้ อ่าโอเค ตัวนี้พอแล้วเด้อว่าแต่เฮาเบรกตัวนี้ไว้ได้บ่นี่
อืม
เบรกตัวออกจากถังนี่ไว้ปึ๊บ ปิด เฮากับปล่อยให้น้ำสระที่มันขึ้นมาอยู่นั่น ล่างใบลงไปซะก่อน
อ
ล่างจุลินจุลินทรีย์ลงไปไว้ในพื้นซะก่อน
ืม
อ่ามันก็จะล่างลงไปไว้ในพื้นจุลินทรีย์เขาก็จะได้
อืม
ทำงานตามกระบวนการของเขา
อืม
นี่แหละ ลุงดินดำพาทำกินกินง่ายๆอย่างที่แหละบ่ต้องไปคิดอีหยังมากมายบ่ต้องไปคิดยากเนาะอ่าเอาสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็สิ พอไว้ส่ำนี้ซะก่อน
อืม
คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่
เป็นเป็นเทคนิคการให้ปุ๋ยน้ำหมัก
นะ แม่นน้ำหมักชีวภาพ
อืม
คลิปต่อไปกับน้ำหมักชีวภาพได้มาจากไสเขาก็ค่อยมาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่ง
อืม
บ่ยากเฮ็ดง่ายๆในแบบฉบับลุงดินดำลุงดินดำอันใดยากบ่เฮ็ด
ในแบบฉบับลุงดินดำ
เฮ็ดซะอันใดง่ายๆครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ติดตาม
อืม
ช่องของลุงดินดำพาทำกินครับสวัสดีครับ